ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ เมื่อยดิพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็ อาการเริ่มพอดีพี่น้องนะเป็นคันคันคอ โคโควิดซะนอนนะ ไม่ได้พี่น้องเป็นอาการแพ้ฝุ่นนะผมนะ เจ็บคอนิดหน่อยนะเป็นคันๆแล้วเครื่องคายคออะไรก็ไม่รู้พี่น้องเอ้ยมาทรมานเหตุงานเนาะ เนี่ยในชีวิตของคนเหตุงานนะพี่น้องนะ ก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะพี่ชมนะบ่บ่ไรฮะครับพี่น้องครับ
你的牌了哦
มาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะพี่ชมนะเราจะไปกันที่เบ็ดห้าบาทเลย
快点吧，
ไป survey จากสามสิบพี่น้อง survey มาแล้ว survey มาแล้ว มามาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือจะร่วงจะอะไรยังไงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับโยโยโยนี่ เล่าไปที่แล้วครับพวกขาเนี่ยเอ้ยมาดิครับ มาดูกันว่าวันนี้ พี่มาจองเวสองจะ ทำให้เราผิดหวังหรือเปล่านะท่านผู้ชม เหนื่อยๆล้ามาพักผ่อนก่อนคลายสมองกับยาจกของเราก่อนได้นะ กดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆก่อนใครได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ที่ผ่านช่องยาจกของเราท่านผู้ชมรุ่นแรกมาแล้วรุ่นแรกมาแล้ว เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยรอลุ้นได้รอลุ้นได้อึ๊บบ่มีครับพี่น้องโอ้ยบ่มา ไม่เป็นไรครับแค่รุ่นแรก เขามา แค่หยอกแล้วเขาก็จากไปนะครับ ปั๊บ ปั๊บ จักมันสิเลยไปใส่ดิ ตัวแรกก็ได้สเกตเตอร์ โอ้ย ปึ๊บก็ให้ ปั๊บก็ให้โอ้โห
五条，
ดูแล้วเหลือจะเชื่อนะฮะโอ้ย
东园一点红。
เออมาไวมาสิ เอ้ยยังใจกูถูกจังวะ โอ้โห ลุ้นกันยาวๆไปฮะในวันนี้ ว่าเป็นอย่างนี้บ่ทันมีอย่างเกิดขึ้นเลยตอนนี้ <laughs> แต่ก็แบบกระหน่ำซูเปอร์เซลนะ มาก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะ ใช้ skill มือของเราเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะ นี่ฮะมือมันมันหมานเนี่ย ไม่ค่อยอยากใช้มือเท่าไหร่ท่านผู้ชมมันหมานเกินนะพี่น้องมันหมานเกินอะนะ นี่ ป้าบเข้าไป มันหมานเกินนะพี่น้อง เออ นี่นี่ว่าจากไหนรุ่นสองรุ่นสองรุ่นสองก็แล้วไป จะรุ่นแรกหรือรุ่นสองก็เหมือนเดิมฮะ Scatter ค่ายนี้ไม่ขังนะรุ่นแรกรุ่นแรกก็ไม่มีรุ่นสองก็ไม่มารุ่นแรกก็ไม่มีรุ่นสองก็ไม่มา อย่างวะ ยังต้องบอกสองเทื่อป่ะหมอ ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันครับ โอ้ย สับสนในชีวิตจังช่วงนี้ เฮ้ยมาต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาได้เรียบร้อยโอ้ยมาอีกจักสองตัวมันกันนะ อีกสองตัวมันกันนะ เอาตัวนึงก็ได้เอา เออเอาบอกก็ได้ บอกก็ได้อันได้แล้ว มา มาลุ้นกันว่าเราจะได้พอกันที่ฟิกเกมนี้หรือเปล่านะเอามาโปงแรกก็มากเลย ปึ๊บมาอ้าว เอาปาดเพิ่มอีกโอ้โหอีกสิบปีท่านผู้ชมแตกไหนเสยพี่น้อง ทองมานอนี่ มา ปังแล้วจังหวะนี้ปังแล้วล่ะพี่น้องปังแล้ว ปังแล้วจังหวะนี้โอ้ย ไหลยาวๆฮะ อือ โหแตกในเฉย เมื่อกี้โอ้โหเหลือจะเสื้อเลย มา เดี๋ยวนี้ยาวๆไป อีกสิบห้าฟรีโอ้ยกำไรต้องมาแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ทุนมาแล้วท่านผู้ชมที่เหลือคือกำไรแล้วตอนนี้ เริ่มมา ปึ๊บมา ที่เหลือคือกำไรแล้วที่เหลือคือกำไรแล้ว ที่เหลือคือกำไรแล้วโอ้ย มาดิครับ ปังๆไปดิ ไหนเอ้ย โอ้โหได้เรื่องแล้วฮะจังหวะนี้โอ้ย big win มาแล้ว big win มาแล้ว ที่ super mega ท่านผู้ชมโอ้ยห้าร้อยสิบแปดบาท ได้กันพี่น้องได้กัน เออมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเขื่อนแตกแล้วจังหวะนี้ เขื่อนพังแล้วไม่มีอะไรกั้นแล้ว กั้นไม่อยู่แล้ว บอกแล้ว ที่เหลือคือกำไรฮะเก้าครั้งคือกำไร เปิดเข้าไปโอ้ย จังหวะติ้งว่าจังไง ติ้งว่าจังไง โอ้ยมาอีกสองร้อยโอ้ยดูนี่ตัวเดียว scatter อีกสักตัวดิเฮ้ยเฮ้ย อีกสักตัวดิเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย โอ้โหน่าจะมาเพิ่มอีกสักสิบว่ะแม่งได้เรื่องนะเพิ่มอีกสักสิบนะ มาเลยครับกับดอกนี้อีกสี่ร้อยห้าสิบเออสี่ร้อยห้าบาทโอ้ย ได้การพี่น้องโอ้โห นี่ไปที่หนึ่งพันแล้ว โอ้โหกับฟรีเกมนี้ทุนน้อยฮะทุนน้อย สายทุนน้อยต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ กับเกมนี้ ได้เรื่องเลยฮะ มาหาเรื่องได้เรื่องเฉยจังหวะนี้เออมาดิครับนี่บานมาแบบนี้จะไปไหนรอดเพราะหนุ่มน้อยนี่มาจังสี่อีก มาจังสี่อีกโอ้โหน่าจะเป็นสามว่ะอุ้ยสามสาม สามจุดโอ้ยเสียดายว่ะถ้าสามจุดเข้าน้ำเงย อ่าครับนี่มาอีกร้อยซาวพี่น้องร้อยซาวโอ้ย อีกห้าหมุนนะ ไหลยาวๆไปอย่างนี้โอ้ย นี่มาแล้ว มาจังสี่ว่าจังไดมาจังสี่ว่าจังได อือ พันสองแล้ว โอ้โห บ่พอกับเงินเติบเลยพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้เออ เออยังไปต่อ ครับ อีกสองหมุนสุดท้ายอึบ อึบ <laughs> ไม่เป็นไรฮะถึงจะหมดก็ไม่เป็นไร โอ้มาพิสูจน์กัน กับฟรีเกมนี้เราได้มาที่พันสามท่านผู้ชมโอ้ย ไปพ่อๆกับเปลี่ยนเองเลยพี่น้องเด้อกำไรล้วนๆนะ โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดละ พลิกมาเป็นกำไรเฉยท่านผู้ชม ก็สมควรที่จะพอนะอ่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะท่านผู้ชมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอขอบคุณและ สวัสดีครับ